สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะมาดูนะ ท่านผู้ชมเขี่ยกองประคองชีพแล้ว แต่ว่าก็ถือว่า ราคาก็โอเคนะเราต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเอามาดูว่าผมได้อะไรบ้างนี่ได้เสียแน่นอน ขอขยายนะ ต้องใช้ความอดทนนะครับมาเขี่ยกองนี่นะ เนี่ยผมเข้ามาเพราะเหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้เขาเล่นกันนะครับนี่นะเขาเล่นกันนะครับ เนี่ยผมดูแท้เลยนะแต่ว่าอยู่หน้างานนี่ก็ฟังหูไว้หูเอานะท่านผู้ชมนะครับ ยังไงได้เสียแน่นอนชุดนี้ไม่ต่ำกว่าหลายหลายตังค์อยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้วัดดวงนี่อันนี้วัดดวง แต่ว่าเนื้อหาแบบนี้ผมเคยขายได้นะ เคยขายได้ป้ามานั่งตรงนี้นะมั่งริมสุดเลยนะ ชอบมานั่งริมสุดแล้วมั่งร้านนี่ดูยาวไปถึงนู่นน่ะ
มันยาว
ยาวถึงนู่นน่ะประมาณสัก โอ้ผมว่าประมาณสัก20โต๊ะนะเนี่ยยาวไปถึงนู่นน่ะ นะครับ นี่โอเคแหละผมได้เสียแน่นอนถึงอัดนะถ้าไม่ได้เสียไม่อัดนะครับ เมื่อกี้วัดดวง อันนี้ไม่ต้องวัดดวง อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับเป็นเหรียญในธนาคารกรุงเทพสร้างสภาพใช้นะครับ ก็เจอหลวงปู่อย่างนี้ก็ต้องเช่าไว้นะท่านผู้ชมนะครับเผื่อมีลูกศิษย์ลูกหาที่อยากจะใช้นะครับอันนี้ไม่ทราบที่เอ้ยอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ดูแท้นะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์พรหมมานะครับนี่สภาพก็ ประมาณนี้นะครับแสงไฟอาจจะไม่นี่นะท่านผู้ชมนะ แสงไฟอาจจะไม่นี่นะครับ ดูในนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับนี่น่าจะออกอีกผมไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับผมไม่ค่อยได้เลยรุ่นนี้นะครับ เพราะดูชอบอยู่นะครับดูชอบอยู่นะ รายการต่อไปนะครับ มีแต่วัดดวงพี่น้อง ส่วนเหรียญเนี่ยไม่ได้ส่วนเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้วัดดวงหรอกแท้หมดแหละเหรียญนี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับปีนี้แหละนะครับ ทองแดงรมดำ เราต้องออกอาวุธนะครับนี่หนึ่งกว่านะงานหนึ่งกว่านะ ถ้าเราไม่มาออกอาวุธเลยนี่ก็ไม่ฝึกสายตาเลยเวลาจังหวะตัดสินใจ มันจะพลาดได้นะมันต้องมีความรวดเร็วนะท่านผู้ชม รายการต่อไปนะครับ เหรียญนี้ผมชอบอยู่ครับเนี่ยเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนี่สวยงามสวยงามนะครับ กระไหลทองรองนิกเกิลนะครับนี่กระไหลทองรองนิกเกิลก็แท้อยู่นะเหรียญนี้นะ เดี๋ยวขอขยายเด้อทีนี้เด้อเผื่อเขาชอบ อันนี้ก็ดูแท้แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเล่นเท่าไหร่ พอเป็นงานเรียบร้อยดีงานปานีตเลยเนี่ยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิธีดีอ่ะ เพราะว่าดูจากงานเนี่ยไม่ใช่งานธรรมดานะเป็นงานชนิดว่าเนี่ย เป็นงานชนิดว่าเรียบร้อยดีแล้วก็พุทธศิลป์สวยงามมากนะ เผื่อจะมีคนนำไปเลี่ยมนะครับ เลี่ยมห้อยนะท่านผู้ชมดูท่านล่างครับ นี่ฝังลักษณะ ฝังกิ่งหรือมั้งเนี่ย มีกิ่งด้านในนะครับท่านผู้ชมต่อโคดอุนะครับนวะด้วยนะเนี่ยนะครับนี่มีตาสัญลักษณ์นี้ด้วยนะ โอเคนะครับ ผมก็ได้มานะครับ นี่ที่นี่ก็จะมี ที่ผมดูชอบนี่ทั้งเหรียญทั้งหมดเลยดูชอบหมดเลย จะมีแค่วัดดวงแค่รายการเดียวนะครับ ที่ว่ามาเจออยู่นี่ก็เพราะเหรียญนี้นะครับนี่เหรียญหลวงพ่อรวยนะ นี่เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับมองไม่เห็นนะท่านผู้ชมเนาะ นี่แท้ไหมท่านผู้ชมแท้ไหมนะครับ ผมพยายามจะช้าๆนะครับนี่ผมดูชอบเลยนะรายการนี้นะ อันนี้น่าจะมีหลายร้อยนะเขาเล่นกันหลายร้อยนะปีลึกนะครับขวัญถุงนะ ปีลึกนะครับ ชุดนี้ผมได้เสียแน่นอนนะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะ ได้เสียแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้ผมวัดดวงเอาไม่รู้ว่า รุ่นใหญ่ชอบเหลือเกินอ่ะเนื้อชินเนื้ออะไรเนื้อตะกั่วหรือเปล่า <laughs> เนื้อตะกั่วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอเคนะครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนเราดูผ้าในถาดผมก่อนแค่นี้แหละ นะครับว่าได้ประมาณนี้แหละอันนี้ก็แท้นะครับ นี่เป็นเหรียญวันนี้ผมได้ซื้อพ่อเอียเยอะนะวันนี้นะ วันนี้ได้ซื้อพ่อเอียเยอะนะครับท่านผู้ชมนะ สภาพก็ใช้งาน ผมเดินซื้อเมื่อกี้ไม่ได้อัดคลิปก็มีนะครับท่านผู้ชมชุดพ่อเอียเนี่ย นะครับ อันนี้หลวงปู่ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่พรหมมาปีลึกละมั้งผมดูแล้วเนี่ย ทองแดงลมดำแห้งๆบางทีเรามาซื้อผ้านี่เราไม่ออกอาวุธเลยก็ไม่ได้นะ ถือเป็นการฝึกสายตาไปในตัวนะท่านผู้ชมนะ ฝึกวิชาฝึกสายตาเรามาเขี่ยกองเราจะได้รู้พระเยอะแต่ว่ากองนี้เป็นพระบ้านนะ ผสมผสานกันมานะครับ อ่ะถาดนี้ผมจบตัวเลขแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูว่าเขี่ยกองประคองชีพในนี้มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมเอาถาดนี้ไปก่อนโอเคนะครับ